ในคลิปนี้ถ้าผมถูกบูลลี่ที่โรงเรียน และครอบครัว AI ก็ได้มาช่วยผม และก็ครอบครัว AI ก็ช่วยผมจีบสาวด้วยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นยังไงครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกับทีมงานช่องฟรีโตสแล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย let's go เอ้ยมาเรียนสายแล้วมาเรียนสายแล
ห้ยุดหยุดหยุดหยุด
ว เออมีอะไรหรือเปล่าครับคุณครู
นี่มันกี่โมงแล้วไอ้หนู
อ่า นี่มันโอ้โหไม่นะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่มีนาฬิกา
นายรู้ไหมว่ามันสายแล้วน่ะ
ผมขอโทษครับวันหลังผมจะไม่มาสายแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ผมมาเรียนวันแรกอะครับ ดูสิผมเป็นเด็กใหม่
อ๋อโอเค
<laughs>
วันแรกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นเข้าโรงเรียนไป
ครับผมคุณครูไม่พาผมทัวร์โรงเรียนหน่อยเหรอครับ
คุณครูไม่ว่างคุณครูติดธุระเดี๋ยวมา
ครับครับครับ เฮ้ยมาเรียนวันแรกเออฉันก็ขี้อายซะด้วยสิเป็นฉันเป็น introvert อะเอ้ยคุณครูหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยฉันเป็น introvert อะ ฉันจะหาห้องเจอแม่เนี่ยเอ้ยฉันจะมีเพื่อนหรือเปล่าปึ๊บ
วู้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 
ต้องปิดประตูด้วยต้องปิดประตูด้วย
อุ้ย
วู้วู้วู้
อุ้ยเจ๋งไปเลยเนี่ยโรงเรียนนี่ เล่นสเก็ตบอร์ดในโรงเรียนได้ด้วยอ่ะ โอ้ยสุดยอดไปเลย เออไหนๆก็ไหนๆแล้วถามห้องหน่อยแล้วกันเออนายห้องเลขที่101อยู่ไหนฉันอยากจะไปเรียนห้องนั้นน่ะพอดีฉันมาเรียนวันแรกอ่ะ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม แกพูดอะไรของแกวะ
ฮะ
นี่มันเด็กเต็มนี่หว่าลูกพี่ดูดิมันอยากเรียนอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ผม เอาก็มาโรงเรียนก็
เออไอเด็กติ๋ม
เออ
มาเรียนดีครับแล้วพวกคุณมาทำอะไรมาเล่นสเก็ตบอร์ดกันเหรอผมก็อยากเล่นด้วยนะ
ไม่อ่ะแกไม่มี
อืม แกไม่มีสิทธิ์เข้ากลุ่มฉันหรอก
ช้อยทางนั้น ใช่
อืมไอเด็กกระจอก
เอาแล้วทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะแล้วมาพูดกับผมอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ย
นี่
แล้วทำไมวะแกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะ
โอ้ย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 แกผลักฉันทำไมเนี่ย
ได้ <laughs>
พวกนายรังแกเขาทำไม
เอ้ย
นี่คุณโอเคเปล่า
<laughs> โอเคครับ
ฉันช่วยเก็บหนังสือ
ลูกพี่เราไปกันดีกว่าลูกพี่
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะครับผม
นี่
เออ
จะไปรังแกเขาไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะฟ้องครูแน่
โอ้ขอโทษครับ
ไปเลย นี่เด็กใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับว่าแต่เธอชื่ออะไรเหรอทำไมเธอใจดีกับฉันจังเลยอ่ะ
ฉันชื่อตองนะ รู้สึกเหมือนนายจะอยู่ห้องเดียวกับฉันเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนั้นเออผมขอติดไปด้วยได้ไหมอ่ะพอดีผมมาใหม่ไม่ค่อยรู้อะไรเลย
ได้ไปไปเดี๋ยวฉันจะพาไปเรียน
เฮ้ยอ่านหนังสือมาทั้งวันแล้วน่าเบื่อจังเลยอ่ะ อืมข้างนอกมีอะไรทำบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย
อืม
ไอ้พวกบ้านนี่อีกแล้ว วันๆไม่เรียนหนังสือกันหรือไงเนี่ยเอาแต่เล่น
พี่โคตรเร็วเลยอะ
ไตขอบไตขอบ
ปัญญาอ่อนอยู่ได้
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
แต่ว่าไปก็อยากเล่นเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยอยากมีเพื่อนบ้างจัง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเห็น
เดี๋ยวนะ
เห็นในนั้นไหมอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไอติ๋ม
เฮ้ย พวกนายมามองฉันทำไมฉันไม่ใช่ดาราซะหน่อย
ไอติ๋มไอติ๋มไอติ๋ม
เฮ้ยพูดกับฉันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
บาย ดีมันอยู่ในห้องสมุดด้วยลูกพี่มันอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่แน่ๆเลยอะ
<laughs>
ฉันอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ต่างหากเว้ยฉันอ่านหนังสือสอบ
อุ้ย
ครั้งหน้าฉันมีสอบ
ประวัติศาสตร์พ่อขุนรามปะเนี่ย
ใช่พ่อขุนรามคำแหง
อืมลำดาบเลยไหมนี่นี่ลำดาบกับฉันเลยไหม
<laughs> ไหนไหน ได้นายมีดาบด้วยเหรอไหนไหนดาบอ่ะ
ดูดาบลูกพี่ดูดาบลูกพี่
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยพกมีดในโรงเรียนเดี๋ยวฉันจะฟ้องครูแน่ไปให้พ้นเลย
มาขี้ฟ้องไอ้ขี้ฟ้อง
ไปให้พ้นเลยไปให้พ้นไปให้พ้นเลย
ขี้ฟ้องขี้ฟ้องอู้อู้อู้แย่อู้
เออ อ่านหนังสือกระจอกกระจอกของแกต่อไปเถอะ
<laughs> ทำไมมันต้องด่าฉันด้วยเนี่ย ฉันไม่มีเพื่อนเลยอะ
นี่เจ้าหนู
เสียงใครอะ เอ๊ะ มีใครอยู่ด้านหน้าต่างเหรอ
เจ้าหนู
ว่าไงครับ เอ๊ะ
เธอเห็นพวกเราไหม
พวกเรา ไหน เฮ้ย เดี๋ยวนะคอมพิวเตอร์มีหน้าตาอย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย สวัสดีครับคุณคือใครกันน่ะ
เจ้าหนูทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะ
เออ พอดีว่าผมไม่มีเพื่อนเลยสิผมเพิ่งเข้ามาโรงเรียนวันแรกอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะเข้าหาเพื่อนยังไงดีอ่ะแล้วก็เขาเป็นคนไม่ดีด้วยเขาชอบรังแกผมอ่ะ <laughs> เสียใจมากเลย
อย่าคิดงั้นสิเจ้าหนู ให้ฉันช่วยเธอดีกว่านะ
ฮะช่วยยังไงเหรอ อ้าว ดับไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โห
สวัสดี
ฮะ เดี๋ยวนะ พวกคุณเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ไม่ได้นี่นะ เฮ้ยอย่าบอกนะ พวกคุณเป็น AI เหรอ
ใช
ใช่
่
เฮ้ย เจ้าหนู
ครับ
หุ่นพวกนี้ใช้งานได้แล้วเหรอ
อาจารย์ เออใช่ครับใช่ครับผมซ่อมมันเองครับผม
โอ้โอเคโอเคเอาไปเลยแล้วกันนะ
ครับครับครับ
มันใช้ไม่ได้อยู่ตั้งนานน่ะ อืมเดี๋ยวฉันมานะ
ครับครับครับ โอ้สุดยอดไปเลยว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับคุณหุ่นยนต์คุณน่าจะเป็นผู้ชายนะ
เรียกฉันว่า AI1
AI 1
เรียก เรียกฉัน AI 2
AI 2โอเคครับแล้วพวกคุณมีหน้าที่อะไรเหรอครับ
อืม นายเป็นคนใช้งานพวกเราใช่ไหม
อ่าเมื่อกี้ผมเปิดดูอนิเมะทิ้งไว้อะครับ ผมดูเถื่อน
อืม
พวกคุณเข้ามาได้ไงเนี่ย
อาจจะเป็นไวรัสก็ได้
โอ้ผมคิดว่าพวกคุณไม่น่าใช่ไวรัสนะพวกคุณดูเป็นคนดีมากเลยอะ
อืแต่ยังไงก็นายเป็นคน ปลุกพวกเราขึ้นมา
ใช่ พวกเราจะเป็นคนดูแลเธอ
อ๋ออย่างนั้นอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองโอเคครับนั้นเราไปกินอาหารกันดีกว่าครับ
เธออยากกินอะไรไหม
ไม่รู้สิผมก็ต้องกินตามที่โรงอาหารเขามีอะครับ
ได้ ฉันจะพาเธอไปกิน
โอเคครับ ว่าแต่คุณรู้ทางเหรอผมมารู้ทางนี่ตามผมมาเลย ผมมาอยู่เรียนนี้มาได้1 วันแล้ว เอ๊ะรู้ผมพูดรู้ทางเหรอผมยังไม่เคยเข้าไปโรงอาหารเลยอะ ทางไหนอะทางไหนอะเฮ้ยผมกลัวจังเลยอะพวกคุณผมขี้อายอะเฮ้ยผมขอหลบหลังพวกคุณได้ไหม
ไม่ต้องเขินนายมีพวกเราแล้ว
เออ
พวกเราจะปกป้องเธอ
อ๋ออย่างนี้นี่เองขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวฉันจะพานายไปเอง
โอเคครับ
อุ้ยเหมือนจะถึงแล้วนะ
โอ้ที่นี่แหละที่นี่แหละผมได้กินอาหารด้วย อืนั่นคือเชฟของเราเหรอ
อืม
โอ้ เชิญคร
สวัสัดีครับเชฟวันนี้มีอะไรกินครับ
บ วันนี้อ่ะหนุ่มวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมีแต่ของเดิมๆซ้ำๆ
ครับ ของเดินซ้ำเค้ก
เค้กไหม เออนี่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 
ไหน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  โอ
เอาไหมเอาไหม้
น่าเบื่อจังเลยอะผมไม่อยากกินเค้กอะผมอยากกินผัดมาม่าผมอยากกินผัดมาม่า
เอ้ย อืมผัดมาม่าเหรอ
มีไหมมีไหม
นี่นี่นี่กินคู่อันนี้ไหม
อะไรอะครับ
ไอ้หนุ่ม วายวาย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เจ้าหนูนี่ยังเป็นเยาวชน
โอ้โอโอเคโอเค
ขอบคุณนะ AI ฉันขอบคุณนะ
ฉันไปละ
AI เอ้าแล้วไม่ทำอาหารให้ผมกินแล้วเหรอ
นี่
ไม่อ่ะฉันขี้เกียจเมาละไปดีกว่า
เอ้า
เดี๋ยวฉันไปทำให้เองเจ้าหนู อยากกินผัดมาม่าใช่ไหม
อุ้ยคุณทำได้จริงเหรอครับ
ใช่ ฉันทำได้
อุ้ยผมรักคุณที่สุดเลย ถึงแม้เราจะเพิ่งรู้จักกันก็เถอะโอเคครับผมอยากกินครับ
เธอไปนั่งรอที่โต๊ะเลยเดี๋ยวฉันจะไปทำให้เอง
โอเคครับผมนั่งรอที่โต๊ะเลยโอเคนั่งรอนี่แหละ
อืมแล้วฉันต้องนั่งไหมเนี่ย
คุณจะนั่งก็ได้นะคุณนั่งได้หรือเปล่า
ยืนดีกว่า
โอ้โอเคครับผมจะดูแม่ของผมทำผัดมาม่า
โอ้ยเดี๋ยวฉันยืนต่อ
อุ้ย มาม่า
เก่งไหมล่ะ
เจ๋งฮะ
อืม แน่นอนเพราะเราคือ AI ยังไงล่ะ
ผัดมาม่าได้แล้วนะ
โอ้ยน่ากินจังเลยครับ
ทำไปกี่จานอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ฉันทำมาจานเดียวเอง
น่ากินน่ากินผมกินเลยละกันผมกินกินเลยนะครับกินเลยนะครับงำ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 อืม
อืม
เป็นไงเจ้าหนู
อืมอืมอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอื
โอ้ยค่อยๆกินนะเดี๋ยวติดคอ
ม อืมอร่อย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 เฮ้ย
ถูกใจละสิ
แล้ว ผมจะไปทำอะไรต่อดีอะทุกคนผมเหนื่อยแล้วอะ
เหนื่อยแล้ว เอางี้แล้วกันนายดูเหมือนจะเป็นคนเหนื่อยง่ายนะฉันว่าเดี๋ยวฉันพาไปออกกำลังกายดีกว่า
ครับ ออกกำลังกายเหรอครับ
ใช่นายเล่นบาสเป็นไหม
เล่นบาส เล่นไม่เป็นครับแต่จะพยายามเล่นละกันคืองานอดิเรกผมตอนอยู่บ้านผมก็ดูอนิเมะอะครับ
ดูอนิเมะเหรอ
ใช่ผมชอบดูอนิเมะมากเลย
อืมงั้นเราลองเปลี่ยนกันดูดีกว่าเจ้าหนูลองดูเผื่อนายจะชอบ
อ่าได้ครับได้ครับ
มาตามฉันมาดีกว่า
โอเคครับผม
ตามฉันมาแล้วกันฉันจำทางได้แล้ว
ได้ครับได้ครับ
อืมออกทางไหนแล้วนะ ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยคุณจำไม่ได้อะอะไรครับผม
นี่เจ้าหนู แล้วนายรู้ไหมว่า AI เขาเล่นบาสเก่งมากเลยนะ
จริงเหรอ
นี่ไม่เชื่อลองโชว์ดู
เดี๋ยวโชว์ที่สนามแล้วกัน
โอเคฉันลืมว่ายังไม่มีลูกบาส
เฮ้ยคุณก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ยคุณ AI 002
อืมไปกันเถอะ
แต่ว่าคุณทำอาหารอร่อยมากผมขอชื่นชมเลย
ขอบใจมากฉันสามารถทำให้เธอกินได้อีกเยอะเลย
อืมขอบคุณนะ ถ้าผมอยู่ในนี้กับพวกคุณคงจะมีความสุขดีมาก
อันนี้
อืมว่าแต่คุณจำทางได้ด้วยเหรอครับโรงอาหารยังจำไม่ได้เลย
เหมือนเมื่อกี้ฉันจะความจำมันเริ่มกลับมาแล้วน่ะ
โอ้นี่ไง โอ้ยแต่ มีคนที่ผมไม่ค่อยชอบด้วยว่ะ
ไม่ต้องห่วงนายลืมเหรอว่านายอยู่กับใคร
อ่าได้ครับได้ครับนั่นเราไปเล่นส่วนของเราดีกว่า
ตามฉันมา มาสนามนี้มา
โอเคครับ
เป็นตรงนี้แล้วกัน
ไหนเดี๋ยวผมนั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าครับต้องเล่นยังไงเหรอบาสเนี่ย
เออเดี๋ยวฉันจะสอนนาย basic ก่อนแล้วกันอ่า
อุ้ยคุณเอาลูกบาสมาจากไหนอ่ะ
ฉันเสกมันอะฉันเป็นหุ่นยนต์
อ๋อโอเคครับ
นี่นะนายดูดีๆนะการเลี้ยงบาสเลี้ยงอย่างนี้
เออเออเออ
ลองทำดูสิ
เออโอเคครับโอเคครับนี่นี่นี่
โอ้ย ใช้ได้นะเนี่ย
นี่ นี่ไม่ต้องถามว่าผมเอามาจากไหนไม่ต้องถามผมเอามาจากไหน
ดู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 
<laughs> โอ้ย เฮ้ยแล้วผมจะสู้คุณยังไงอะถ้าคุณเล่นอย่างนั้นอะ
<laughs>
เฮ้ย คุณ
โหดปะ
เวอร์ไปเปล่าคุณ เฮ้ย
อืม
เออ
ก็นี่แหละ AI ก็อย่างนี้แหละ
โอเคโอเคนั่นเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าครับสักตาหนึ่งเห็นปะ
เอางี้แล้วกันนายเลี้ยงลูกแล้ววิ่งไปกลับ5 รอบแล้วกัน
เลี้ยงลูกแล้ววิ่งไปกลับ5 รอบ
ใช่ใช่
โอเคครับโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวขอ reset ไปหนึ่งนะ โอเค ปึ๊บอ่ะปึ๊บ นี่โอเคเรียบร้อยนี่ผมเลี้ยงลูกแล้วเลี้ยงลูกปึ๊บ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 นี่นี่ดูดิดูดิไอพวกนักเลงเป็นไงจะจิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่ะจิ๊บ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 
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ฮ่าฮ่าเป็นไงเป็นไง นี่นี่เลี้ยงลูกไปกลับฉันทำได้อยู่แล้วครับง่ายง่ายง่ายๆเห็นปะ
โอ้พอละพอละพอละ
เจ้าหนูเล่นเก่งจัง
ใช่ครับผมเล่นเก่งที่สุดเลยนี่นี่จิ๊บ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 
เฮ้ยอะไรวะ
นี่
เฮ้ย
ทำทรง
ไอเด็กนี่มันดูถูกเราอะลูกพี่
พ่อเหมือนมันเข้ามาหาเรื่องผมเลยอะครับ
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกนาย
นายจะผลักฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยทำอะไร
มีปัญหาอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าทำอะไรฉันนะเฮ้ยอย่าทำอะไรฉันนะอย่าทำอะไรฉันนะ
คิดว่าเท่มากเหรอว่าแค่เล่นวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ใจเย็น
หยุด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 
เฮ้ย ไอ้พวกติด
โอ้ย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 
เฮ้ยพวกนายทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
พ่อครับมันผลักผม
เออ โดนไป
ออกไปออกไป
เฮ้ยนี่
ออกไป
หยุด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 
อืม
เฮ้ยลูกพี่
โอ้ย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 อย่าอย่าโอ้
อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละฮ่าฮ่าฮ่า
ย AI
เฮ้ยหุ่นยนต์
ฮ่า
โรคจิต AI
บ้านี่
อ่าอย่างนั้นแหละ
โรคจิต
เฮ้ยหุ่นยนต์บ้านี่มันทำอะไรเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวมากเลย
อย่างนั้นแหละ
นี่แน่ไอ้พวก
มันจะทำลายล้าง
กลับไปเลยไป
เด็กบ้า
โลกอะ
อืม
ช่วยด้วย
เอ้ยคุณแม่ครับทำไมคุณแม่ทำหน้าอย่างนั้นนะครับ
เพราะมันมาแกล้งเธอไงล่ะ
คุณแม่ตลกจังเลยครับ
ล้อเลียน
ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมล่ะว่าอย่ามาซ่า
เอามาประโยชน์ถังขยะเลยครับเอามาประโยชน์ถังขยะเลยครับ
ฮ่าฮ่า
นี่เอามาประโยชน์ถังขยะเลย
ขอโทษขอโทษ
คนอย่างนายน่ะต้องไปอยู่ในถังขยะ
ครับ
ลงไปซะ
เพื่อนอนจมถังขยะเลย
ทำไมนายทำฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วย
รังแกคนอื่นดีนัก
ทีหลังอ่ะ ใช่ อย่ามาเก่งทีหลัง
ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป
ไปดีกว่าเจ้าหนูปล่อยมาที่นี่แหละ
ครับ โอเคเราไปกันดีกว่าครับโอ้ยพวกคุณนี่ก็รุนแรงเหมือนกันนะเนี่ยคุณ AI
เพื่อนนายฉันปกป้องได้อยู่แล้วแหละเจ้าหนูไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ เออว่าแต่เอ้าคุณแม่หายไปไหนอะเนี่ย
เหมือนคุณแม่จะมีภารกิจนะ เร่งด่วนนะ
อ๋อโอเคครับ
ว่าแต่นายมีอะไรจะช่วยอีกไหมเนี่ย
หมายความว่าไงอะคุณ
ไอ้หนู
AI
ก็เหมือนเรื่องที่แล้วนายโดนรังแกแล้วนายยังมีเรื่องอะไรให้ช่วยอีกไหม
อ่า พอดีว่าฉันชอบผู้หญิงคนนึงอ่ะ
ชอบผู้หญิงเหรอแล้วนายต้องการอะไร
ใช่ ฉันอยากจะจีบคนนั้นแต่ว่าฉันไม่กล้าจีบเขาอ่ะฉันต้องทำยังไงดีอะคุณ AI
ไม่ได้ไม่ได้ การที่นายจะจีบสาวใจนายต้องกล้านะ
โอ้ยอย่างนี้นี่เองว่าแต่สาวคนนั้นอยู่ไหนแล้วเนี่ยผมขอเดินหาก่อนแล้วกันนะ อืม นั่นไงนั่นไงคนที่มีแบบมงกุฎดอกไม้อยู่บนหัวอะ
อ่ะนายฟังฉันก่อนนะเจ้าหนู
ครับครับครับ
ตอนนี้นายรู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง
อ่าผมรู้ว่าเขาชื่อตองครับผม
อืฉันว่าความประทับใจแรกของผู้หญิงคือดอกไม้ เจ้าหนูไปถามเขาสิว่าชอบสีอะไร
เออแต่ว่าผมไม่กล้าผมกลัว
ถ้าไม่กล้านายก็จะไม่ได้เขาเป็นแฟนนะ
เออ โอเคครับผมโอเคครับ โอ้ยดีเลยเนี่ยคุณ AI เขาสอนเรามาดีมาก อ่าตอง
ว่าไง
เธอชอบดอกไม้สีอะไรเหรอ
ฉันชอบสีชมพูอะแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องขอตัวก่อนนะฉันจะไปเรียนคณิตศาสตร์
เอ้า รีบไปไหนอะเนี่ย คุณพ่อครับ <laughs> เออผมไปถามแล้วเขาบอกว่าชอบสีชมพูแล้วเขาบอกว่าไปเรียนคาบคณิตศาสตร์ก่อนนะผมไม่เข้าใจเลย
อืถือว่าได้เรื่องเลยนะเนี่ย ดอกไม้สีชมพูใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอาอย่างนี้เราต้องแยกกันไปหานะ
เออได้ครับผม
เดี๋ยวนายไปฝั่งนู่นฝั่งขวาฉันไปฝั่งซ้าย
โอเคโอเค เฮ้ยดอกไม้สีชมพูเหรอโอ้ยงานยากชัดเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อจีบตองฉันทำได้อยู่แล้ว ปึ๊บ โอเคสีชมพูอย่างนั้นเหรออันนี้คือสีอะไรสีขาวโอเคไม่น่าจะใช่แฮะเฮ้ยฝั่งฉันไม่เจอเลยดอกไม้สีชมพู
เจ้าหนู
ฮะ
เหมือนฉันจะเจอแล้วนะ
อุ้ยสุดยอดไปเลยครับไหนผมขอหน่อยสิ
รับไปสิ
โอเคครับ เรียบร้อยครับผมนุ้ยสวยจังเลยกลิ่นก็หอมหอม โอเคนั่นเราไปหาตองกันดีกว่าครับ
ได้อ่ะฉันแถมให้
โอเคครับไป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  ตองเรียนอยู่ห้องไหนนะอยู่ห้องไหนนะ ลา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  เหมือนจะไม่ใช่ห้องนี้นะ
เจ้าหนูรอกันบ้างสิ
ได้ครับได้ครับ
Square root square root
หึ
เอ้ยห้องนั้นหรือเปล่าห้องน่าจะห้องนั้นนะ
เจ้าหนูใจเย็นก่อน
เฮ้ยนี่ไงตองเรียนอยู่ห้องนี้
4บวก 3บวก2บวก7บวก9
นายกล้าเข้าไปไหมเนี่ย
เขาสอนอยู่อะครับคงต้องรอตองเรียนเสร็จก่อนนั่นไงตองนั่งอยู่ตรงนี้ครับนั่งอยู่ตรงนั้นอะ
อย่าลืมที่ฉันบอกเจ้าหนูจะจีบสาวใจมันต้องกล้า
ใจมันต้องกล้าเหรอครับแล้วตอนนี้ครูสอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องกลัวไปหรอก
1-1
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยเหรอ
เชื่อฉันเดี๋ยวฉันรอข้างหน้าแล้วกัน
KR 1 9 M เท่ากับเท่าไหร่นักเรียน
อุ้ย
เอาเลย
โอเคครับโอเคครับ คุณครูครับขออนุญาตนะครับผม
เออ
ตองพอดีว่าฉันชอบเธออ่ะฉันเอาดอกไม้มาให้เธอด้วยแหละ
ฮะ ฮะ
นี่เอาดอกไม้มาให้เธอ
เอ้ยเขาเรียนกันอยู่
แต่ ฉันเรียนอยู่นะ
อะไรเนี่ย
อ่ะ คือคุณ AI สอนผมมาครับ
อะไรเนี่ยเจ้าหนูอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> ขอโทษด้วยครับผมคุณครู
อืม ฉันให้นาย พูดอีกทีหนึ่งนะ ตามมาเลยนะ
เออไม่น่าเลยไม่น่าเลยเรา
แหม ต้องให้ใช้ไม้ใช้แข็งอะไรต่างๆนานาเข้าไป
เออไม่เข้าครับไม่เข้า
เข้าไปเดี๋ยวนี้
ครับครับครับเข้าไปก็ได้ครับอ้าวคุณแม่สวัสดีครับ
นี่หนูหวัดดี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยผอผอ
ทำไม
หยุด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 คุณครูอย่ามามั่ว
เฮ้ย อะไรอ่ะแล้วผอผมเป็นอะไรอ่ะ
นี่คุณบอกเขาไป ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉัน นี่คือเอกสารทั้งหมดที่ผอคนเก่าโกงโรงเรียนนี้ไปนะ ตอน
เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
นี้ฉันจะมาพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ เอาง่ายๆคือฉันจะเป็นผอแทน
งั้นเรื่องจริงสินะที่ผอเราโกงเงิน แต่ไม่ต้องกลัวนะครับผมคุณเป็นผอคนใหม่ใช่ไหม ผมปฏิบัติดีแน่นอน
ใช่ ดีมาก
โอ้โหเปลี่ยนสีเร็วมากเลยอ่ะคุณครู
ไม่ละ ครู
เฮ้ย
และนี่พาเจ้าหนูนี้เข้ามาทำไมที่ห้องปกครอง
เดี๋ยวสิคุณ
ได้ผมทำอะไรผิด
นี่
อืม
มันยังมีอีกเรื่องนึงนะ
เอา อะไรเหรอ
คุณครู ในเอกสารพบว่านายก็มีการโกงเงินเหมือนกันนะ
ฮะ
อืม
ไม่มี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 หรอกไม่มีไม่มีไปละไปละ
อืมอืมอืม อืมอืม
ฮ่าฮ่าโดนไล่ออกแน่โดนไล่ออกแน่ฮ่าฮ่า
นี่อย่าให้ฉันจับได้คราวหลังนะ
แล้วจะทำอะไรกินน่ะ
อืม
เออน่าสงสารจังเลยอ่ะเอ้ยเขาร้องไห้ไปเลยเอ้าเอ้ยเฮ้ยคุณแม่น่าเกลียดอีกแล้ว เอ้ยขอบคุณคุณแม่มากเลยครับขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะโอ้โหทุกคนทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากเลยครับ
ไม่เป็นไรเจ้าหนู
เอ๊ะว่าแต่ AI 001กับ002เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างเหรอ
ฉันจะพาไปดูนะ ตามมาเลย
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวฉันนำให้ก็ได้ เอามาสิ
เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วเจ้าหนู
เฮ้ย
ดูสิ นี่หุ่นยนต์
นี่มัน AI เหมือนพวกคุณนี่นะ
ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้นายเป็นมนุษย์แค่คนเดียวนะที่อยู่ที่นี่
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะผมจะชินไหมเนี่ยกับการเรียนกับหุ่นยนต์ โอ้หุ่นยนต์หมดเลยอะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
แถมยังเป็นบันไดเลื่อนอีกว้าวโอเคก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดิน
ตามที่ฉันบอก อืเป็นไงนายคิดว่ามันเจ๋งไหมล่ะ
ก็เจ๋งดีนะครับ อืม
ที่นี่กว้างกว่าตอนเก่าเยอะเลยเห็นไหม
ใช่ครับเอ้ยโรงอาหารเป็นไงบ้างอ่ะผมยังไม่ได้ดูเลยดูหน่อยสิ โอ้ยมีแต่หุ่นยนต์จริงด้วย
อีด
โอ้ย
อีด สวัสดีครับ
อันนี้มันหุ่นยนต์เชฟเหรอครับ
ใช่แล้วครับผม
ผมขอกะเพราไข่ไก่ไข่ดาวหนึ่งที่ครับกะเพราไก่ไข่ดาว
แอดแอด ไม่มีทั้งหมดข้างต้นรายการอาหารคือสปาเกตตี้คาโบนาร่า แอด
แย่จังเลย อุ้ย
นายจะกินไหมล่ะ
ทำไมคุณทำหน้าตาอย่างนั้นคุณพ่อ
อืมฉันว่าฉันไม่ต้องคุยกับนายนะ
เฮ้ย เมียต้องคุยกับผมอย่างนั้นเหรอ
ใช่
อ๋อได้สิครับ คุณจะพาผมไปไหนเหรอ
เราต้องหาที่เงียบๆคุยกัน
ที่เงียบๆอย่างนั้นเหรอ ได้ครับได้ครับ เฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะเรื่องที่เราไม่กินสปาเกตตี้กันนะ แย่จริงๆเลยเรา อืม
ที่นี่แหละ
โอ้ที่นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เหมือนเป็นห้องทดลองแบบว่ามนุษย์เลยแบบเหมือนทำให้แบบที่ที่ทำให้มนุษย์กลายเป็น AI อะไรเงี้ย
ใช่นายคิดถูกแล้วแหละ
ฮะจริงด้วย เอ๊ะแต่ว่าเราเป็นมนุษย์คนเดียวนี่นะเอ๊ะอะไรครับผม
นี่ นาย ฉันว่า นายมาเป็นพวกเดียวกับเราเถอะ
ฮะทำไมล่ะครับ
ก็พวกมนุษย์น่ะมันอ่อนแอและโง่เขลายังไงล่ะ
อ่อนแอและโง่เขลาคุณแม่ช่วยผมด้วยสิครับ เออเดี๋ยวนะ